แรงละสิ ตัดไวใช่ไหมล่ะ เราขอแนะนำให้คุณรู้จักกับนี่เลยแท่นตัดไฟเบอร์ 14 นิ้ว MASAKI เครื่องไฟเบอร์ตัดเหล็กที่จะมาเปลี่ยนประสบการณ์การตัดเหล็กของคุณ ด้วยมอเตอร์ทองแดงแท้ 100% ช่วยในเรื่องกำลังไฟและแรงตัดที่มหาศาลทำให้เครื่องไม่ร้อนไว ตัดเหล็กได้แทบทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเหล็กบาง เหล็กหนา เหล็กฉาก หรือเหล็กข้ออ้อย ด้วยรอบหมุนสูงสุดที่ตัดได้ไวกว่าปกติถึง 3 เท่า ทำให้ตัดเหล็กเพลาหนาๆได้สบาย มาพร้อมกำลังไฟฟ้า 2,200 วัตต์ ขนาดใบตัด 355 มิลลิเมตร ความเร็วรอบ 3,800 รอบต่อนาที ตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียมทั้งตัว ทนรับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม แท่นตัดไฟเบอร์ MASAKI สามารถปรับองศาได้ตั้งแต่ 15-45 องศา มีตัวปรับล็อกเหล็กแบบหมุน สามารถล็อกเหล็กหน้ากว้างได้ถึง 20 เซนติเมตร มาพร้อมตัวล็อกแท่นตัดแบบโซ่ และมีปุ่มล็อกสวิตช์มาให้ อีกทั้งยังมีที่ล็อกใบตัดเพื่อให้การเปลี่ยนใบตัดง่ายมากยิ่งขึ้น การันตียอดขายในตลาดมากกว่า 10,000 เครื่อง สินค้าคุณภาพสำหรับช่างมืออาชีพ และงานตัดเหล็กก็จะไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อสำหรับคุณต่อไป พิเศษสั่งซื้อสินค้าวันนี้จากราคาปกติ 2,590 บาท เหลือเพียง 1,690 บาท พร้อมบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง หากลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้า แจ้งใต้โพสต์หรือทักข้อความเข้าไปในเพจได้เลยครับผม